เปิดเผยข้อมูลสำคัญ คณะรัฐมนตรีอนุทินหนึ่ง ในวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเปิดเผยรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ภายใต้การนำของอนุทินชาญวีรกุล ได้สร้างความสนใจและความตื่นเต้นในสังคมไทยอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้ที่ติดตามการเมือง และการบริหารประเทศอย่างใกล้ชิด การจัดตั้งคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงบุคลากร ในรัฐบาลแต่ยังสะท้อนถึงแนวทางการบริหารที่มุ่งเน้นการพัฒนาประเทศในหลายด้านเช่น เศรษฐกิจสังคม และการเมือง ซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาชนคาดหวังว่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แต่ที่นี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้ง การเลือกตั้งคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้มีหลายเสียงที่แตกต่างกันเกี่ยวกับความเหมาะสมของบุคคล ที่ได้รับการแต่งตั้งรวมถึงนโยบายที่พวกเขาจะนำมาใช้ในการบริหารประเทศ ซึ่งอาจทำให้เกิดการถกเถียงในสังคมได้ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม การเปลี่ยนแปลงในคณะรัฐมนตรีไม่เพียงแต่มีผลต่อการบริหารงานของรัฐบาล แต่ยังส่งผลต่อชีวิตประจำวันของประชาชน โดยตรงเช่นนโยบายด้านสาธารณสุขการศึกษา และการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น การติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคณะรัฐมนตรีชุดนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าใจถึงทิศทางการบริหารและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งมีความเหมาะสม ในการนำพาประเทศไปข้างหน้า หรือคุณมีความคิดเห็นที่แตกต่าง ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง